นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมไม่มีภาพตัวเองเลยครับนี่ผมจะถ่ายภาพเงานะครับ นี่โอ้โหสวยงามมากเลยครับนี่ สวยจริงๆครับ คุณบุตรินไปไหนแล้ว
หมุนแล้วหมุน
ระวังนะหน้าผานะ ไปไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่ลงไปถึงพื้นแล้วบอก ฮะประมาณอาทิตย์หนึ่งจะไปตามเอา
ไม่อยากได้เมียใหม่นะ
ใช้คนละครึ่งเลย
คนละครึ่งเลยใช่ไหม
ได้ของใหม่ป้ายแดง
โอ้สวยจริงๆไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับนี่เนาะ เดี๋ยวขอหน่อยขอภาพตัวเองหน่อย
ไปยังหัว
โอ้เนาะ จะลงไปข้างล่างไหมวันนี้อยากจะลงไปข้างล่างไหมฝ่ายจะลงไปอยู่ ฮะ
เดี๋ยวต้องรอดู
เลอ
หมายถึงว่ากระโดดลงไปเหรอ
ไม่เราลองขี่รถไปมีทางรถไปอยู่
อ๋อหนูว่ากระโดดลงไป
มัน
หมู่บ้านปากลาไง
วัดปลาเป็น
อ๋อหมู่บ้านป่า
อยู่บ้านปากลา
คนไทยนะครับ ไม่ต้องกระโดดถ้า
อ๋อ
สุดเขตประเทศไทยแล้วหมู่บ้านสุดท้าย
อยากนะครับใช้ ฝ่าพระบาท ให้เพื่อน
จริงเหรอครับ
ที่พระเทพมาสร้างโรงเรียนน่ะโรงเรียนพระ
ปีนลงไปเลย
อ๋อ
เทพอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
โรงเรียนตชดพระ
เขาไปถ่ายกันเก่ง
มันต้องขี่
เทพมา
ตชดพระ
ร่ม
ที่ใช่ไหม
เทพมาประจำทุกปีปีเมื่อที่แล้วก็มา
ดินลงไป ร่มดิน
อ๋อ
โรงเรียนพระเทพ
อ๋อ ไม่ได้
มันไม่ล็อกเหรอ
โรงเรียนตชด
ไม่ล็อกครับ
เอายางรัด มียางไหมล่ะ
ไม่มี
โอ้ยก็ไม่มีพูดที่เจอ
แล้วไปจับกล้อง
น่าจะมีให้บ้างเนาะ
นี่
จับกล้องให้กู
เอายางรัดเอายางรัดขึ้น
เมื่อคืนพักที่ไหนนี่น้อง
อุบลครับผม
อุบลครับ
บน
พักอุบลเหรอ
ครับ
ผมออกมาตั้งแต่ตี 3:30
โอ
โอ้โห้
ว่าจะไม่ทันโอ้โหคือทางมันไม่สนุกเลยนะครับ
ไม่
ทางสบายใช่ไหม
สบายสบายขี่มาแบบชิวๆนะครับทาง
สบายมากครับ
มาตรงนี้ผมว่าสบายนะ
โอ้โห
โอ้สบายมากครับถ้าไม่ระวังก็ไม่สบายเลย
นะครับ ไม่เราจะสบายเวลาเราไปนะครับ ถ้ามันเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เราก็จะนอนสบายนะครับ นั่งอยู่ในรถเข็น อันนั้นก็สบายเหมือนกันครับสบายคนละแบบ
หมายถึงโรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาล
โอ้อ้าวคุณบุตริน
เอ้า
ถึงพื้นหรือยัง
เอ้าเงียบแล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว
ไปไหนนะ
เอ้าลงไปข้างล่างนู่น อ๋อเหรอพี่ขนาดนั้นไหมอ่ะ
ได้เมียใหม่เลย
มันจะขนาดอะไรขนาดนั้น
ระวังด้วย
เฮ้ย พูด เดี๋ยวก็ ขึ้นมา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 
ได้เมียใหม่เลย
ต้องไปถ่ายรูปเพิ่มโมเดลนี่
ระวังนะ
ไอชีมันต้องถ่ายท่านั้นอีกแล้ว
ถ้าหาใหม่ก็ไม่เกิน 13แล้วป๋าเอ้ยทีนี้
ถ่าย
เดี๋ยวใช่ เราขึ้นสวรรค์ก่อนแล้วมั้ง
แล้วก็เฮ้ ยกนิ้วอย่างเงี้ยนะ
มากับลูกเลยเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นมานะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่ ผมก็อยาก action เหมือนกันนะครับนี่ เกิดมาเป็นคนที่ไม่รอนะครับ รอไม่นานก็ออกมาแล้วนะครับแค่ 9 เดือนเอง
ไม่เป็นไร รอไม่เป็นไรขอให้ใจหวานก็พอ
เนาะ ผมคลายขนมคมหอมดีมาก คุณแม่ ไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านคุณพ่อเป็นหมอ
ไม่แม่ผมอ่ะเป็นช่างเสริมสวยครับ
โอ้ แสดงว่าไปอยู่ตั้งแต่เด็กเลยพูดยังไม่ชัดเท่าไหร่
ผมเกิดที่นู่นนะครับ
เกิดที่โน่น
เกิดที่นู่นผมก็กลับมาเมืองไทยก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณปี3 เดือน
ปี3 เดือนอันนี้เพื่อน
อันนี้เพื่อนครับเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
นะเกิดรุ่นราวคราวเดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นเดี๋ยวถามหน่อย เห็นตั้งแต่ คนซาอุดรไปซาอุ
มันมีแต่ซาอุไม่มีซาอุดรครับ
ไม่คนอุดรเนี่ยไปเยอะเลย
เอาเหรอ
ใช่ ที่ไปซาอุนะ ไปเสียนามาเสียเมีย นี่คือคำพูดเป็นสโลแกนที่เขาพูดกันเลยนะ ไปดิเอานาไปจำนองไง
เอานายไปจำนอง
ใช่แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่โน่นเป็นปี2 ปี3 ปีกลับมาเมียมีผัวใหม่แล้ว นะครับไปเสียนามาเสียเมียครับเนี่ย
คนละเรื่องกันไหมอ่ะ คนละเรื่องกันไหมอ่ะพี่
ไม่เป็นเรื่องเดียวกันนะไม่ใช่มุกเลยนะเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะ
อารู้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่ามันอยู่ไกลไง2 ปี3 ปีเมียทนไม่ไหวก็โน่นเลยไปหาผัวใหม่เลย
เอาใหม่ บางคนอันไม่ไหว
นี่แหละไปเสียนามาเสียเมีย
ที่มาของคำว่า
เอาเรื่องจริงนะครับนี่เรื่องจริง
ที่มาของคำว่าอะไรพี่
ฮะ
ไปเสียเมีย
ไปเสียนา
ไปเสียหน้า
ไปเสียหน้ากลับมาเสียเมีย
กับ
มาเสียเมีย
มาเสียเมีย
เหตุผลที่ไปเสียนาก็คือเอานาไปจำนอง
เดินไปนี่บอก
นะครับ มาเสียเมียเมียก็ไปเอาผัวใหม่เงินที่ส่งมาก็เขาไปเอาบำเรอคน
คนใหม่
ผัวใหม่
โทรใหม่อ๋อ
ครับก็ไม่มีเงินไปไถนาก็เสียทั้งนาเสียทั้งเมีย
ทั้งสองฝั่ง
ซาอุ ทำให้คนอุดรเจ็บปวดมาก
โอ้โห
นะครับ บางคนถึงกับฆ่าตัวตายคุกหมดตัวไปเลย
แต่มีคนอุดรไปด้วยเหรอ
โอ้โหคนอุดรเยอะเลย
ซาอุเนี่ยไม่
ซาอุดร
ซาอุด
ไปซาอุ
ไม่ใช่นะ
เยอะ
ใช่แล้วคนละเมืองกันมั้ง
ไม่รู้
เอาไม่รู้แต่เราก็พูดได้ยังไงอ่ะพี่
ไอ้ลูกหลานอาจจะไปอยู่เมืองอื่น ตรงนี้เนี่ยคือเขาไปทำงานซาอุมันได้ค่าแรงเยอะไง
อ๋อ
เดี๋ยวกดต่อ คุณบุษดินมากดถ่ายให้หน่อยนี่โอ้โหกล้อง YouTube ผมนี่ แอบเหมือนจะไปยิงนกเลย เอาไหม